สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาชมคลิปช่องยายเงิง สบายดีพี่น้อง หัว
สบายดีพี่น้อง เขากำลังนอนอยู่
กำลังนอนบ่ กินส้มมะข้อพี่น้อง หาก็กินข้าวแล้ว
ข้าวกินข้าวไปมันเหม็นเนี่ย
เหม็นหยัง
มันไม่ถูก
เหม็นปลาแดกนี่ มันเหม็นแฮงปานนั้นบ่ เห็นแจ้งอยู่บ่พี่น้อง บ่ได้มืดปานใดบ่ แจ่วหวานพี่น้องเอ้ยนี่ สิแกะมะข้อลง เอาขายับไปหน่อยเด้อหน่อยหนึ่ง มื้อแลงสิลงต่ออีกพี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่สิเอาอีกไฮ่หนึ่งมื้อแลงนี่ บ่เอาหลายมื้อแลงนี่พี่น้อง มันเมื่อยเด้ สิดำเอาอีกไฮ่หนึ่งมื้อแลง แล้วก็มื้ออื่นก็ไฮ่หนึ่ง ดำถาพ้นนำ น้ำแม่น้องก็อยากเบิดแล้ว ยังบ่ได้เอาไปไก่พ่อใหญ่มื้อเช้านี่ มื้อนี้พี่น้องก็ยังบ่ได้ไปไก่แล้วเลย มีแต่เช้าพุ้นละมา สิออกไปส่องเบิ่งอยู่พี่น้อง ประมาณตอนสิค่ำๆจักหน่อย สิออกไปเบิ่ง ถามลาวมื้อเช้านี่ว่าลูกชายก็มาอีกว่าซั่น มาดำนามาแล้วพี่น้อง มาซอยพ่อ มันก็เป็นตามอารมณ์เพิ่นเนาะพี่น้อง มีอารมณ์ดีและมีอารมณ์ฮ้าย อารมณ์ฮ้ายก็บ่ <laughs> อารมณ์ฮ้ายแล้วก็พ่อจุ่มได้นอนเฮือน อารมณ์ดีแล้วก็มาดำนาซอย มื้อนี้มาสองมื้อแล้วเด้ บ่ใจเมื่อยแฮง กินก่อนบาด แจ่วคือหวานแท้วะ มันเป็นเหลี่ยน สด แซ่บ บาทละ 5 พี่น้องเอ้ย ของหมัก คือมาอ้วนแท้วะ นั่งเฮ็ดลุนตุนอยู่คือจังหวะ อ้วนนำท้องนั่นแหละพี่น้อง น้ำหนักตั้ง 74 โล 74 สิเข้า 75 ล่ะ ฝนกะตกพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำปลาพ่อใหญ่พามก่อน บกแล้วบ่ โอ้ย จนสิเบิด พอแล้วบัดนี้
เรื่องมันตกเลยนี่
ฮะ
เรื่องมันตกหัว
จักหน่อยปลาน้อยเฮาตายเบิดอันนี้ ปลาใหญ่สิไหลกิน ใส่จักรดูดพี่น้องเอ้ย บ่าวใจหลกกล้าคนเดียว หลกกล้านี่ได้แต่มัดพี่น้องเอ้ย ดึงนำบ่ได้ เพราะว่ามันใส่แฮง มันโยกเบิดท้องเบิดไส้ ดำนายังว่าเฮาก้มซื่อๆ แต่ว่าหลกกล้านี่โยกเบิดท้องเบิดไส้ บ่ได้หลกพี่น้องเอ้ย แก้วมังกรกำลังเริ่มปริบาน พอได้กินได้หยำพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้กะบ่เสียหาย พอได้กินได้หยำ ปีหนึ่งออกผลผลิตอยู่ 30-40 หน่วย บ่แม่นปีแหมพี่น้อง พอเป็นงวดซะเนาะ งวดหนึ่งน่ะออกเทื่อละ 20 กว่าหน่วย ปีหนึ่งมันก็หลายเติบอยู่ มื้อนี้ผลงานได้ไปสามไฮ่ ไฮ่ที่สี่ยังรออยู่ แม่ใหญ่เงิงกะเป็นเปี้ยเป็นหล่อยกะบืนลงมา หาก็ขึ้นไปหว่างนี้แหละพี่น้อง หว่างสิบ่ายโมงนี่กินข้าวกับป่นปลาดุกใส่หน่อไม้ส้ม ยายเงิงกินกับหัวปลาข่อตัวหนึ่ง ดำสามคน สี่คนกับพ่อใหญ่พาม ค่อยเฮ็ดไป 2 4 6 8 10 อีก 15 มัดก็คือสิพอ กล้าก็หลกง่ายอยู่พี่น้อง หลกง่ายอยู่เฮ้ย ไคแน่อยู่บ่
สบายดีพี่น้อง ง่ายอยู่คันหลก หลกง่าย
<laughs> เต้าหู้ เต้าหู้เอ้ย เต้าหู้ เต้าหู้เอ้ย โอ้ย
ขึ้นมา ขึ้นมา คันพี่ไปล้างให้มันบ่ คือน้ำต้มล้าง
สั่นนำไปเด้อ ได้หลายๆ แล้วจั่งเอิ้นสิลงมามัด
โอ้ย มันสิหลายเอิ้นหยัง ได้หลายหยัง จักหน่อยก็ไป อันหนึ่งก็ไปดำนะ นี่หั่นน่ะ ได้
เอาอีก 15 มัด เอาหลายๆ ก็แฮงก็ดีแหละ
ดิก
ดิกละโตนเขาเลยผู้หมุนเบิดเลยผู้ ตู้อำลงเมื่อกี้นี่
ยังเฮ็ดอันนั้นดิ หึ เว้านั่นมาแนมได้ไหม
ยังเฮิงแหม พอมีความสิคาดเองได้นี่พี่น้อง ลูกเขยลกกล้า พ่อเฒ่าคาด เราก็อยากซอยพ่อเรา ปีก่อนรถไถดีดลาวได้พี่น้องเอ้ย ก่อนสิเอาก็บ่ใจ ผู้เฒ่าเนาะ มันเบิดเหื่อเบิดแฮง ลกกล้าเราก็บ่ไหว เราก็เลยคาดซะ บ่บาป ไหวบ่ <laughs> ลาวลกกล้าบ่ได้ ลาวก็เลยให้เบาใจลก ขี้ตมผงสนาพุ้นล่ะ คาดแล้วจึงลงมาดำพี่น้องเอ้ย ไปขึ้น ขึ้น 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 เดี๋ยวนี้ ขึ้นเดี๋ยวนี้ คาดแล้วจังสิลงมาดำพี่น้องเอ้ย ขึ้นไหม สอคักสู้นี่ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี